คือยิงตัวเดียวได้ถึง2ตัวเลยนะครับ พี่ระดับ M Lab M Lab นี่ take เดียวผ่าน จุกยางมันเจ็บไหมล่ะน้อง แรงมากกิ่งเคียว นี่ดูท่าฟันซะก่อน เอาล่ะก็ต้องขอกราบสวัสดีผู้ชมทุกคนทุกท่านกันเลยนะขอต้อนรับสู่ 99 คืนในป่ากันอีกเช่นเคยนะและวันนี้นะครับเรามาอยู่กันในอัปเดตฮาโลวีนอัปเดตสุดท้ายนะเป็นอัปเดตเกี่ยวกับเขาวงกตนั่นเองโดยเขาวงกตนะครับจะปรากฏในแคมป์ไฟเลเวล2นะครับแล้วก็จะเปิดให้เข้าในวันที่3นะครับไปดูกันดีกว่าครับว่าภายในเขาวงกตจะมีอะไรบ้างหรือว่าอีเวนต์นี้อัปเดตอะไรมาบ้างครับไปเริ่มกันเลย โดยวิธีการเข้าเขาวงกตนะครับเราต้องสะสมตั๋วให้ครบ3ใบนะครับซึ่งตั๋วแต่ละใบนะครับสามารถหาได้จากร้านข้างหน้านี่เลยครับมีทั้งหมด3ร้านนะครับตอนนี้ร้านก็ได้เปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ร้านทุกร้านจะเปิดในวันที่3นะครับทุกคนก็สามารถมาเล่นเพื่อรับเหรียญรางวัลรับตั๋วรับอะไรเพื่อเข้าเขาวงกตได้เลยนะครับโดยร้านแรกนะครับจะเป็นร้านแบบว่าโยนห่วงนะครับโยนห่วงให้เข้าขวดนะครับจะเห็นได้ตามงานวัดนะครับซึ่งต้องโยนให้ครบ3อันครับเพื่อแลกกับตั๋วนะครับงานวัดว่ามีเวลาจำกัดด้วยไม่เข้าสักอันไม่เข้าสักอันฮึบ <laughs> ก็ไม่เข้าสักอันเลยนะเห็นไหมครับว่า skill ผมมันโหดสัตว์รัสเซียขนาดไหนครับมีเวลาตั้งเยอะครับไม่เข้าสักห่วงเลยครับเข้าแล้วห่วงหนึ่งห่วงสองครับ3ครับ4ครับ เลย โดยเมื่อเราทำสำเร็จนะครับมันก็จะให้ลูกอมมาทั้งหมด5เม็ดนะครับแล้วก็ให้ตั๋วมา1ใบนะครับนี่ครับมันจะขึ้นละ1/3นะครับโดยเครื่องต่อไปจะเป็นการแบบว่าโยนลูกบาสนะครับไปเข้าห่วงนะครับอันนี้ก็เซียนเหมือนกันนะครับเล่นสมัยแบบว่าไปห้างครับตามห้างมันก็จะมีใช่ไหมไอโยนลูกบาสเนี่ย ลูกแรกมาก็วืดเลยครับในสมัยที่ผมเป็นนักบาสโรงเรียนนะครับผมก็แบบว่าค่อนข้างจะแม่นนะครับอันนี้ นี่เป็นไงนักบาสโรงเรียน นี่2ละมาอีกลูก โอ้โหไม่ถึงนะครับบัดซบ <laughs> โอเคผมว่าเราต้องโกงแล้วครับตอนนี้ใกล้มืดแล้วยังไม่ทำอะไรเลยวันๆ1แล้วครับ2แล้วครับ3แล้วครับโอ้โห อุ้ยโอ้โหมาแต่หัววันเลยนะพี่ให้ผมเล่นก่อนก็ไม่ได้โถพี่กวาง ขอสักวันได้ไหมล่ะที่เราจะไม่ทะเลาะกันน่ะ ขอสักวันได้ไหมล่ะ ยังไม่ได้ทำอะไรเลย ไม่มีใครช่วยกันทำมาหากินเลยนะครับโดยเกมที่3นะครับจะเป็นเกมที่แบบว่าใช้ปืนครับใช้ปืนนี่ยิงไอ้ตุ๊กตานี่ให้โดนครับซึ่งต้องใช้ทั้งหมด5ตัวนะครับอันนี้เป็นแอร์อะไรอุ้ย air rifle ครับเอ้ยยิงได้ด้วยวะมาโดนไอ้น้องอยากเป็นปืนจุกยางนะครับยิงได้ครับยิงหมาได้นะครับยิงหมาได้แต่ไม่เจ็บนะครับน้องยิงให้ครบ5ตัวใช่ปะ ได้อยู่แล้วน้อง พี่ระดับ M Lab M Lab นี่ take เดียวผ่าน5เม็ดพอ เท่านี้เราก็ได้แล้วนะครับเมื่อเราได้ตั๋วครบ3ใบนะครับไอประตูสวนสนุกก็จะเปิดแบบนี้นะครับพอเปิดแล้วนะครับเราก็เดินเข้าไปข้างในนะครับแล้วก็เข้าไปกด E นะครับเราก็จะโดน warp เข้าไปในสวนสนุกนะครับหรือว่าไอเขาวงกตปะ เข้ามาแล้วไงต่อข้างในก็ค่อนข้างจะมืดครับอ้าวพี่ชาย <laughs> มันนอนอะไรอยู่เนี่ยพี่ อู้งานเหรอเออผมเข้าใจพี่ยืนขายของอยู่ทั้งวันมันก็ต้องแบบมีพักผ่อนกันบ้างกันใช่ไหมพี่ก็ยืนตรงนั้นน่ะยืนรับแขกยืนรับอะไรทั้งวันยืนแลกลูกอมทั้งวันน่ะแลกค้านแลกตัวแลกอะไรอ่ะของพี่พี่ก็เหนื่อยเป็นธรรมดาแหละก็แวะมานอนเนี่ยไม่เป็นไรพี่ผมจะไม่บอกใครแล้วกันนะว่าพี่อู้งานอยู่ตรงเนี้ยพี่เขาปล่อยพี่เขานอนไปนะครับเดี๋ยวเราต้องตนเป็นที่พึ่งแห่งตนแล้วแล้วเราต้องไปทางไหนวะเนี่ย ทางนี้มีอะไรทางนี้มีฟักทองมีอะไร ทางนี้ไปไหน เอ้ยเจอกล่องว่ะ กล่องหน้าตาแปลกๆอะไรวะ เอ้ยได้ลูกอม ได้ลูกอมได้อะไรเนี่ยได้นี่ด้วย candy corn นะครับน่าจะเอาไปวิ่งวิ่งหนี โอเควิ่งหนีก็ได้ วิ่งหนีอะไรสักอย่างแน่นอน ข้างในมีอะไรนี่ เออ อะไรแดงๆเมื่อกี้ ไม่มีนะ <laughs> ไม่มีนะ ไปไหนเนี่ยทางเดิมปะเนี่ยน่าจะทางเดิมนะอันนี้เอ้ยมีลูกศรปะ เดินตามลูกศรนะครับเดินตามลูกศรลูกศรเอ้ย อะไรแวบๆเมื่อกี้ <laughs> เห็นอะไรแวบๆจะไม่เดินตามแล้วกันนะเอ้ยเจอนี่ครับเดินแลมข้างในเอ้ยเจอกล่องว่ะแต่ไม่เจอทางไปต่อนะครับ เฮ้ยได้ potion อันนี้เป็น potion สีชมพูอ่ะคืออะไรอ่ะมีตัวมาบุกแคมป์เราไว้ก่อนแล้วกันนะ potion สีชมพูมันใช้ทำอะไรวะอุ้ยได้ buff ว่ะ no hungry โอเคดีเลยไม่หิวนะครับโอเคน่าจะไปทางนี้นะ ฮึบโอ้ยหมาป่ามีหมาป่าด้วยทางนี้มีอะไรไม่มีไม่ไปแล้วกันนะทางนี้มีลูกศรนะครับเดินตามลูกศรดีกว่าโอ้ย หมาเยอะจังวะ โอเคมาทางนี้นะครับลูกศรให้เราเดินมาทางนี้ อันนี้อะไรอ่ะมีหมีหน้าหมี <laughs> อะไรนักหนาวะอันนี้มีลูกศรนะครับ อ๊บ อันนี้ก็ลูกศร ลูกศรเฮ้ยอันนั้นมีลัทธิว่ะอันนี้ก็มีลูกศรนะครับ โอ้ยเจอวะอันนี้อะไรเนี่ยหลุมศพใครอ่ะอันนี้คือหีบศพเหรอ แล้วเปิดไปข้างในจะมีศพอะไรปะจะเจอศพใคร อ้าว อันนี้อะไรอ่ะอะไรอ่ะ เอ้าปาได้นะครับ โอ้ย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  มันแม่งติดตามด้วย เฮ้ย อันนี้คืออะไรอ่ะ <laughs> ข้างๆนี่มันมีหลอดเลือดด้วยครับทุกคนเดินสำรวจต่อนะครับเผื่อมีอะไร เฮ้ยหมา อันนี้เป็นหลอดเลือด เอ้าอ๋อฮิวเหรอฮิวเลือดถ้าแบบว่าเราเก็บได้เต็มหลอดมันจะฮิวเลือดเรานะครับกลับบ้านดีกว่าเดี๋ยวแคมป์ไฟเราดับนะครับเดี๋ยวจะซวยสวัสดีพี่ อ๋อ <laughs> คือยิงตัวเดียวได้ถึง2ตัวเลยนะครับ แล้วนี่คืออะไรอ่ะมีแค่นี้เหรอหมดแล้วเหรอเอ้ยผมเห็นเคียวเว้ยเมื่อเช้าผมตื่นมาผมเห็นคนถือเคียวเว้ยแสดงว่ามันไม่ได้มีแค่นี้อะดิต้องเข้าอีกรอบได้ใช่ไหม เข้าอีกรอบแล้วกันเผื่อมันได้อะไรใหม่ๆนะครับโอ้ยเดินเข้ามาแล้วก็ไม่ได้ไอ้เคียวอ่ะผมว่าเดี๋ยวเราน่าจะต้องเริ่มตามใหม่อ่ะเริ่มให้ได้เคียวอ่ะผมจะได้เคียวอ่ะเออค่อยว่ากันแล้วกันเดี๋ยวมาใหม่แล้วกันรอรอบต่อไปฮึบ รอบนี้เซียนเว้ยรอบสองรอบสองรอบนี้โกงรอบนี้โกงหน่อย3ลูกนะครับโอ้โหเมื่อเล่นรอบ2คุณก็เซียนครับตอนนี้สามารถแบบมาปั๊มลูกอมได้นะครับ วุด <laughs> วุดไอ้กวางโง่แกทำฉันดูแย่ได้มา3 เมตรแล้วครับเดี๋ยวเราเข้าไปเลยรอบที่2นะครับมาดูกันที่ว่าเราจะได้เคียวไหมรอบนี้อ้าวพี่ชายรอบนี้มีเคียวไหมพี่ถ้าพี่ไม่มีเคียวผมจะฟ้องเจ้านายพี่นะพี่นอนอยู่ตรงนี้เนี่ย เอ้ยอะไรแบบๆอะไรแบบๆเมื่อกี้ตาฝาดบ่อยนะช่วงนี้ ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นตอนนี้เราได้เข้ามาห้องเดิมแล้วนะครับแต่ว่าผมมีแขกมาด้วย1ตัวนะครับ <laughs> โอ้ยน้องช่วยกันทำมาหากินหน่อยก็ไม่ได้โดนปืนอารมณ์พี่โดนไปโดนปืนอารมณ์นี่เจ็บไปดิจุกยางมันเจ็บไหมล่ะน้อง รัวโดนรัวไป boss fight ครับ boss fight boss fight boss fight โดนไป เดินจุกยางพี่เข้าไปมาดูกันสิว่ารอบนี้เราจะได้เคียวไหมเฮ้ยเอ้ยได้แล้วนี่ไงเคียวออกกันครับพอใจแล้ววันนี้ ทีเดียวเคียวโปเต้เลยนะครับกระต่ายแรงมากจริงเคียวนี่ดูท่าฟันไปก่อนเอ้ยเอ้ยเอ้ยน้อง อย่าให้กูฟันมึงได้เนาะตอนนี้ก็เช้าแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปลองเคียวกันหน่อยดีกว่าว่าประสิทธิภาพมันดีขนาดไหนนะ มาเริ่มจากไอหมา2ตัวนี้เลย มาแล้วน้อง เกือบตายนะครับทีเดียวใช้ประมาณ2ทีนะครับหรือว่าทีนิดๆครับน่าจะตายแล้วและเคียวนะครับยังมีความสามารถเหมือนกับไอ้บูบแรงตอนแรกเลยนะครับมันก็มีแบบว่าหลอดเลือดขึ้นมาเหมือนกันครับน่าจะฮิวตัวเองได้นะครับเมื่อหลอดเลือดมันเต็มนะมาน้องมาแล้วมาแลกกันเลยแลกกันเลยนี่พี่ฮิวตัวเองได้ไปก็ฮิวผมว่าฮิวพอๆกับแบบการใช้น้ำยาของอันนี้เลยนะครับน่าจะฮิวพอๆกันปะ หรือว่าแรงกว่าหน่อยนึงเดี๋ยวกอให้ดูแล้วกันนะแรงเว้ยแรงเว้ยอ๋อหมอพี่ไม่กลัวแล้วน้องหนูพี่มาแล้วน้องหนูพี่มาช่วยแล้วพี่มาช่วยอย่างไอหมาพวกนี้แล้ว เต็มไวมากนะครับ เมื่อตีศัตรูเยอะแบบว่า stat มันก็เต็มไวมากอะ น้องหนูน้องหนูพี่มาแล้ว พี่มาช่วยแล้ว พี่มาช่วยเองแล้ว มากับพี่น้องพี่ไม่ใช่ยมทูตแต่อย่างใดถึงพี่จะถือเคียวแต่พี่ใจดีรักเด็กเสมอรักพาตัวมาแล้วน้อง <laughs> โอ้โหผมให้อาวุธเคียวนี่เป็นอาวุธที่แบบว่าโอ้โหสัตว์รัสเซียไนจีเรียโคลัมเบียเลยครับถ้าใครแบบว่าอยากถ้าใครชอบหรือว่าใครอยากเล่นก็ไปหาเล่นเอานะครับก็วิธีเล่นก็ประมาณนั้นนะครับมันหาง่ายนะครับไม่งั้นก็เดินตามผมมาเลยก็ได้นะในเขาวงกตนะก็เดินตามลายมานะครับไม่ถ้าไม่อยากเจอแบบว่าตอไม่อยากเจออะไรนะครับก็สู้กับหมาป่านิดๆหน่อยๆครับคุณก็จะได้แล้วนะครับไอ้เคียวโหดๆแบบนี้นะครับ แล้วล่ะคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้แหละครับน่าจะไม่มีอะไรแล้วอัปเดตนี้น่าจะมีแค่นี้นะครับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้แหละครับหากผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ที่นี่ด้วยสวัสดีไปเลยครับบ๊ายบายจุ๊บๆนะครับก็สุขสันต์วันฮาโลวีนครับแล้วก็ขอต้อนรับสู่เทศกาลลอยกระทงที่จะถึงในไม่กี่วันนะครับถ้าใครที่กดไลค์คลิปนี้นะครับก็ขอให้มีแฟนครับไปแล้วครับบ๊ายบาย